สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะเป็นเทมเป้ที่เพิ่งจะเก็บผลผลิตของวันนี้ได้มานะคะ ตอนนี้แสงเขาจะวาวๆหน่อยนึงที่ตัวเทมเป้เนาะ เดี๋ยวนำเปิดให้ดูนะคะ อันนี้จะเป็นกล่องใหญ่ เป็นขนาดกล่องแบบที่นำทานเอง อันนี้เห็นไหม เห็นชัดไหมคะ อันนี้ค่ะ เห็นความฟูเนาะ ความฟู แล้วก็ถ้าเขาโตเกินไปเขาจะมีสี เข้มๆแบบนี้นะคะ แต่นี่คือความฟูของเขา แล้วก็ อันนี้คือจะเป็นพื้นผิวด้านล่าง นะคะ พื้นผิวด้านล่างก็คือจะเป็นเจ้าถั่วเหลือง แบบที่นำเคยถ่ายรูปไปให้ดูว่าเวลานำหั่นนะคะ เวลาผ่าเนี่ยก็คือจะ ผ่าข้างบนนะคะ แล้วก็ปาดเนื้อด้านบนแบ่งให้กระต่ายทาน แล้วก็ตัวนำเนี่ยจะกินที่เป็นแถบของแผงข้างล่างนะคะ อันนี้คือขนาดที่นำมาทานเองวันละหนึ่งกล่องของเทมเป้ ส่วนอันนี้จะเป็นขนาดที่ นำให้ private class นะคะ เพราะว่า private class นั้นเนี่ยเขาก็คงจะทานในปริมาณที่ไม่เยอะเท่านำ แต่ก็จะได้ใน หนึ่งกล่องอันเนี้ยนะคะ โปรตีนเนี่ยจะได้ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ กรัม เพราะเจ้ากล่องเนี้ยคือกล่อง ห้าสิบ กรัมนะคะ ก็จะได้ค่อนข้างจะเยอะเหมือนอารมณ์ราวๆประมาณอกไก่ประมาณสองอก เพราะอกไก่หนึ่งอกเนี่ยโปรตีนจะประมาณ ยี่สิบ กรัม ดังนั้นการทานเทมเป้ หนึ่งกล่องเนี่ยต่อหนึ่งวันนะว่าพอนะคะ เพียงพอสำหรับโปรตีนถ้าเราอยากได้เป็นโปรตีนดีๆเนาะ ส่วนน้ำก็เอาเน้นความอิ่มค่ะ น้ำเน้นความอิ่มน้ำก็จะเป็นอย่างนี้ อย่างตอนนี้ตอนนี้ ที่ตัวก้นของกล่องเนี่ยยังจะร้อนอยู่เพราะว่าเพิ่งเก็บวันนี้เลย เพิ่งเก็บวันนี้เดี๋ยวนี้แล้วก็ตอนนี้นะคะ อ่า เวลานำเก็บถ้ายังไม่ทาน ไม่ทานภายในหนึ่งหรือสองวันเนี่ยนำจะแช่ช่องแข็งไว้ก่อนนะคะ แต่ถ้าในเคสที่อย่างเช่นนำเก็บคืนนี้แล้วนำจะทานพรุ่งนี้เนี่ยนำก็จะไม่แช่ช่องแข็งจะไว้ในช่องธรรมดาแล้วทานเลย แต่เวลาที่นำจะเก็บเพื่อให้ private class ของนำทานนำก็จะ เป็นเข้าช่องแข็งไว้เลยนะคะ เพราะเวลานำเจอน้องนำนัดน้องเนี่ยน่าจะ สองสาม วันขึ้นไปกว่าจะได้นัดกันต่อแต่ละคลาสแต่ละคนนะคะ ก็เข้าช่องแข็งไว้ก่อน แล้วก็เวลาที่เอาไปให้เขาเนี่ยนำก็จะแช่แช่ในกระติกที่มี ตัวความเย็นนะเก็บไปอีกทีนึง แต่ น้องบางเคส private บางเคสที่ทานเป็นน้ำก็จะให้เขาในอารมณ์ของกล่องใหญ่ไปเลยค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าคนที่ทานเป็นเนี่ยน้ำแนะนำให้ทานเลยนะคะ เทมเป้เป็นอะไรที่ดีต่อสุขภาพมากๆเลย เป็นโปรตีนที่ดี เป็นโปรตีนคลีนเลยนะคะ จากพืช แล้วก็ สิ่งที่นำเลือกทำเองก็คือนำเลือกจาก ถั่วเหลืองที่เป็น ออร์แกนิกเนาะ non จี เอ็ม โอ คือทุกอย่างคัดสรรเองดีหมดนะ สิ่งที่เราทำเองทานเองเนี่ยทุกอย่างเนี่ยดีทุกอย่างนะคะ แล้วพบกันเรื่อยๆค่ะ วันนี้ก็เป็นผลผลิตเทมเป้ค่ะ